بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ รายการพิสูจน์ความจริงในอัลกุรอาน กลับมาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแต่ละครั้งก็ได้นำเอาความจริงที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอาน มาพิสูจน์ให้พี่น้องได้รับทราบว่า ความจริงเหล่านั้น ได้รับการค้นพบ โดยนักวิชาการในยุคปัจจุบัน ด้วยเครื่องไม้เครื่องมือสมัยใหม่ แล้วข้อมูลความจริงเหล่านั้นก็ไปตรงกับสิ่งที่ถูกระบุไว้ในอัลกุรอาน มา 1,400 กว่าปีแล้ว เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ทำให้เราเกิดความมั่นใจว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริง ได้ส่งความจริงตรงนี้มาในอัลกุรอาน ผ่านรอซูล ที่ชื่อมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นความจริงที่ ไม่มีใครสามารถที่จะปฏิเสธได้ พิสูจน์ความจริงในอัลกุรอานในวันนี้พี่น้องครับ วันนี้จะพิสูจน์ความจริงเกี่ยวกับเรื่องหนึ่ง ที่เราประสบอยู่บ่อยๆนั่นก็คือ กำเนิดฝนหรือการเกิดของฝน เป็นไปอย่างไร จุดกำเนิดของฝนเป็นอย่างไร กุรอานได้บอกเอาไว้อย่างไรและมันมาตรงกับข้อมูลการค้นคว้าของนักวิทยาศาสตร์อย่างไรบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะได้พิสูจน์ความจริงเรื่องนี้ให้พี่น้องได้รับทราบนะครับก่อนอื่นขอเรียนเชิญพี่น้องพบกับอาจารย์เชริฟก่อนนะครับขอเรียนเชิญครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีมอัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับอาจารย์ครับ
ครับ
แต่ละข้อที่เราได้พิสูจน์ความจริงกันไปเนี่ยนะครับเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ ไม่มีมนุษย์คนไหนนะ
ครับ
ที่จะกล้าปฏิเสธความจริงตรงนั้นได้
ครับ
เมื่อปฏิเสธไม่ได้ มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะต้องยอมรับว่านี่คือความจริง ในเมื่อยอมรับว่านี่คือความจริงแล้วจะศรัทธาหรือไม่ศรัทธาก็สุดแล้วแต่คนคนนั้น
ครับ
นะครับเพราะเรื่องศรัทธานั้นเป็นเรื่องที่บังคับกันไม่ได้
ครับ
เพียงแต่ว่าหน้าที่ของเราก็เอาเรื่องแห่งความจริงมาพิสูจน์ให้พี่น้องได้รับทราบ วันนี้เรื่องฝนอาจารย์
เรื่องฝนอาจารย์ครับ
เรื่องฝนนะครับ เรื่องฝนเนี่ยอยากจะให้อาจารย์ได้เกริ่นนำสักนิดหนึ่งว่ามันเป็นยังไงเรื่องฝนทำไมจะต้องเอามาพิสูจน์กันอีกนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันมีอัลกุรอานหลายตอนทีเดียวเดี๋ยวจะอ่านให้พี่น้องฟังนะครับ
ครับ คือเรื่องฝนเนี่ยตอนนี้เราคุยกันเนี่ยในสภาพที่มืดฟ้ามัวฝนอยู่นะอาจารย์นะ
ครับ
หลายๆจังหวัดของประเทศเราก็ฝนตกน้ำท่วมก็ด้วยตอนนี้
ครับ
ทีนี้อัลกุรอานได้กล่าวเกี่ยวกับฝนเอาไว้ ท่านพี่น้องผู้รับชมรับฟังรายการอาจจะถามอาจารย์ซิดดีกกับผมว่า
ครับ
เอ๊ะมันจะมหัศจรรย์ตรงไหน มันจะพิสูจน์กุรอานว่าเป็นคัมภีร์ที่มาจากพระเจ้าตรงไหนที่เกี่ยวกับฝนตกเพราะฝนตกเราก็เห็นฝนตกมาจากเมฆ มูฮัมหมัดก็มองได้เราก็มองได้มนุษย์ที่ไม่มีความรู้มีความรู้ก็มองได้ว่าฝนตกลงมาจากฟ้าออกมาจากเมฆ แล้วมันจะมีอะไรมหัศจรรย์ตรงไหน
ครับ
อันนั้นคือขั้นตอนหนึ่งในการเกิดฝนต่างหากหรอก แต่ฝนมันไม่ได้เริ่มที่ตรงนู้น
ครับ
มันเริ่มที่อะไร เดี๋ยวเราจะมีได้รับความรู้กันอาจารย์ครับ
ก่อนอื่นอาจารย์เดี๋ยวผมจะอ่านกุรอาน ที่อัลลอฮ์ได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของฝนนะ
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะได้นำเอาข้อมูลที่เป็นวิชาการที่นักวิทยาการสมัยใหม่เนี่ยนะครับ
ครับ
ได้ค้นคว้ามาแล้วว่า กำเนิดของฝนเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วดูซิว่าเอามาสอดคล้องมาเปรียบเทียบกับอัลกุรอานดูซิว่ามันจะตรงไหมที่อัลกุรอานได้บอกเอาไว้
ครับ ครับผม
ในซูเราะห์อัรรูมนะครับซูเราะห์ลำดับที่30อายะห์ที่
ครับ
48หรือวรรคที่48นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสอย่างนี้ อัลลอฮุลลซียุรซิลุรริยาห์
ครับ
ฟะตุซีรุซะฮาบัน ฟะยับซุตุฮูฟิสสมาอิกัยฟะยะชา วะยัจอะลุฮูกิซะฟันฟะตะรัลวัรกะยัครุจุมินคิลาลิฮิฟะอิซาอัศอบะบิฮิมัยยะชาอุมินอิบาดิฮิ อิซาฮุมยัสตับชิรูน นี่ก็คืออายะห์หนึ่งนะครับแล้วก็มีอีกหลายตอน
ครับ
เอาตอนนี้ก่อนอาจารย์ครับ
เอาตอนนี้ก่อน
ตอนนี้มีใจความอย่างนี้อาจารย์ครับ
ครับ
อัลลอฮ์คือผู้ทรงส่งลมทั้งหลายมา
ครับ
แล้วมันก็ได้มารวมตัวกันขึ้นเป็นเมฆ
ครับ
พี่น้องฟังทีละลำดับขั้นตอนนะเดี๋ยวอาจารย์ชริฟจะได้นำเอาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เนี่ย มาอธิบายกำเนิดของฝนว่ามันเริ่มต้นมาอย่างไร
ครับ
แล้วดูซิว่ามันจะสอดคล้องกับสิ่งที่อยู่ในอัลกุรอานไหมกุรอานบอกว่าอัลลอฮ์ผู้ส่งลมทั้งหลายลงมาแล้วมันก็รวมตัวกันขึ้นเป็นก้อนเมฆ และพระองค์ทรงทำให้มันแผ่กระจายออกไปเต็มท้องฟ้าเลย เท่าที่พระองค์ทรงประสงค์ และพระองค์ก็ทำให้มันเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ครับ
เป็นก้อนใหญ่ๆ นะครับไม่ใช่ฝนที่ตกลงมาจากก้อนเล็กๆนะ ก้อนใหญ่ๆ
ครับ
แล้วเจ้าก็จะเห็นฝนตกลงมาท่ามกลางกลุ่มก้อนเมฆใหญ่ๆนั้น
ครับ
เพื่อเมื่อมันตกลงมาแล้วนะครับตกลงมายังที่ที่พระองค์ทรงประสงค์ด้วย เมื่อเป็นแผ่นนี้แหละคนเหล่านั้นก็จะดีใจอันเนื่องมาจากมีฝนตกลงมา
ครับ
นี่คือข้อมูลดิบๆที่อยู่ในอัลกุรอานนะครับทีนี้
ครับข้อมูลดิบ
นักวิชาการในยุคปัจจุบัน ค้นคว้าเรื่องฝน อาจารย์ลองดูซิว่านักวิชาการเขาค้นคว้าเรื่องฝนแล้วนะเขาให้คำอธิบายอย่างไรนะครับเกี่ยวกับเรื่องฝน
ครับผม คือนักอุตุนิยมวิทยาที่เราดูสภาพอากาศกันในโทรทัศน์
ครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าวันนั้นวันนี้ฝนจะตกวันนั้น
อืม ครับ
จะมีน้ำท่วมอาจจะมีน้ำท่วมได้คือนักอุตุนิยมวิทยาเขาไม่สามารถจะมามองฟ้าแล้วก็มานั่งเดาในคำนวณกันได้นะ
อืม อืม
คือสาเหตุที่ มนุษย์เราเนี่ยรู้ว่าฝนตกจากอะไรในยุคปัจจุบันเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่ความรู้ที่รู้จากการสังเกตเห็นเองได้นะอาจารย์ความรู้มันมีสองอย่างท่านพี่น้องผู้รับชมรับฟังรายการต้องเข้าใจก่อนความรู้ที่รู้จากการสังเกตเห็น
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยไหนก็สังเกตเห็นได้อันนี้ไม่มีอะไรมหัศจรรย์
อืม ครับ ครับ
สองความรู้ที่ไม่สามารถรู้ได้จากการสังเกตเห็นด้วยตัวของเราเองนอกจากจะใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีสมัยใหม่
ครับ
ในการที่จะรู้ได้เนื่องจากตัวช่วยตรงนี้
อืม
ฉันใดก็ฉันนั้น ขั้นตอนในการเกิดฝนเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ว่านั่งอยู่ดีๆมามองฟ้ามองเมฆมองแล้วก็ฝนตกมาแล้วก็จะรู้ขั้นตอนการกำเนิดฝนไม่ได้
อ๋อครับ
นะครับนักอุตุนิยมวิทยากว่าจะรู้ได้ว่าฝนเกิดมาอย่างไรนักวิทยาศาสตร์สมัยอดีตกว่าจะรู้ว่าฝนเกิดมาอย่างไรได้ต้องมีอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่กว่าจะค้นพบกว่าจะค่อยๆวิจัยกันไปด้วยกับเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ซึ่งเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่
ครับ
1,400 ปีไม่ต้อง 1,400 ปี500 ปี600 ปีที่แล้วจะมีหรือเปล่าไม่ต้อง 1,400 ปีสมัยศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีชีวิตอยู่ไม่ต้องพูดตรงนั้นเลยก็ได้
อืมอืม อืม
ทีนี้อาจารย์ซิดีครับ
ครับ
การเกิดฝนเนี่ย ปัจจัยสำคัญเลยที่จะขาดไม่ได้เป็นเงื่อนไขสำคัญเลยที่จะเป็นปัจจัยหนึ่งเลยที่จะทำให้เกิดฝนคือลม
ลมมาก่อนเลย
ลมเลยสังเกตไหมเนี่ยอายะห์กุรอานอัลลอฮ์เริ่มต้น อัลลอฮุลลซียุรซิลุรริยาฮะอัลลอฮ์คือผู้ที่ส่งลมมา
อ๋อ เรีย อืม
เห็นไหม
จุดเริ่มต้นข้อที่หนึ่งต้องลมก่อน
ลมต้องมีลมเดี๋ยวผมจะอธิบายช้าๆไปนะครับ
อืม ครับ
คือผมจะอธิบายก่อนอัลลอฮ์ส่งลมมาลมมีบทบาทอย่างไรในการเกิดฝน
ครับ
ท่านพี่น้อง จับประเด็นให้ดีนะครับว่า ลมมีบทบาทอย่างไรในการเกิดฝนนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบว่า คลื่นที่เกิดอยู่บนท้องทะเลคลื่นที่เราไปเที่ยวทะเลแล้วเป็นคลื่นเป็นคลื่นเป็นคลื่นเนี่ย
อ่าครับ ครับ
สิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นคลื่นบนท้องทะเลมาได้ก็คือลม ถ้าไม่มีลมจะไม่มีคลื่นเด็ดขาด
อ๋อ
เนื่องจากมีลมจึงมีคลื่นอ้าวทีนี้เอาละลมละ
ครับ อืม ครับ
ดูให้ดีนะครับทำให้เกิดคลื่นเมื่อคลื่นเกิดมากขึ้นมากขึ้นเขาเลยจะเกิด
อืม
การแตกตัวของน้ำทะเล
เป็นละออง
เป็นขาวๆที่เราเห็นเวลามันชนอะไรมันจะชนกันเองหรือมันจะชนฝั่งมันจะแตกตัวเป็นฟองขาวๆ
อืมอืมอืม ครับ ครับครับ
เขาเรียกฟองจะแตกตัวเขาเรียกเกิดจากการที่ น้ำแตกตัวออกกลายเป็นฟองอากาศฟังให้ดีนะครับ
อ๋อครับ
น้ำเนี่ยจะแตกตัวออกกลายเป็นฟองอากาศ
ครับ
นะครับแล้วฟองอากาศเนี่ยก็จะแตกตัวออกกลายเป็นอนุภาคน้ำขนาดเล็กมาก
อืม
เล็ก 0.01 หรือ 0.02 มิลลิเมตร
เอ๊ะที่เรียกว่าไอน้ำเนี่ยใช่ไหมตรงนี้
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นนะ
ประมาณนั้นคือไอน้ำเป็นอีกส่วนหนึ่งอาจารย์ไอน้ำเป็นอีกส่วนหนึ่งด้วย
ครับ ครับ
เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับเพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยน้ำในทะเลหรือน้ำในมหาสมุทรก็แล้วแต่จะเกิดการแตกตัวออก
อันเนื่องมาจากลม
ลมทำให้เกิดคลื่นแล้วคลื่นก็พัดกันแล้วก็ทำให้เกิดน้ำแตกตัวออก
ครับ ครับ
น้ำมันอยู่เฉยๆมันแตกตัวไม่ได้มันจะต้องมีลม
ครับ อืม
ทำให้มันเวียนไปเวียนมาแล้วเกิดเป็นสีขาวๆที่เราจะเห็นเป็นฟองๆอ่ะนั่นแหละคือการแตกตัวของน้ำ
ครับ อืม ครับ
เวลาน้ำแตกตัวออกปุ๊บ จะทำให้เกิดฟองอากาศ
อืม
แล้วก็ฟองอากาศเนี่ยก็จะแตกตัวอีกทีหนึ่งแตกตัวทำให้เกิดน้ำขนาดเล็กมากเรามองอาจจะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น
อืม ครับ
น้ำที่มีขนาดเล็กเขาเรียกอนุภาคน้ำเนี่ย
อนุภาคน้ำอืม
เล็ก เล็ก 0.01 0.02 มิลลิเมตรมิลนะครับ
อืม
มิลลิเมตรน้ำที่มีอนุภาคขนาดเล็กเนี่ย ก็จะลอยไปขึ้นสู่อากาศไปปนกับฝุ่นที่พัดมาจากแผ่นดินอ่ะ
อืม ครับ
พัดฝุ่นพัดถูกพัดมาจากแผ่นดินมาสู่ทะเลเนี่ยนะ
ครับ
ฝุ่นนั้นอ่ะจะไปควบแน่นไปรวมตัวกับอนุภาคน้ำฟังให้ดีนะครับอนุภาค
อืม ในอากาศใช่ไหมในอากาศ
อะไรครับ ในอากาศ
อืม
อนุภาคน้ำเนี่ยจะมีความเขาเรียกว่าจะมีปริมาณเกลือสูง
ครับ
กับเกลือที่มันเกิดมาจากน้ำทะเลเนี่ย
ครับ
ในอนุภาคน้ำนั้นเนี่ยจะมีเกลืออยู่ด้วย
ครับ
ทีนี้อนุภาคน้ำที่เกิดจากการแตกตัวของฟองอากาศเนี่ย
อืม
เล็กมากเนี่ย 0.01 0.02 มิลลิเมตรเนี่ยจะลอยไปจับตัวกับฝุ่น
ครับ
แล้วก็จะถูกลมพัด
ตีขึ้นไปเรื่อย
ลมอีกแล้วลมอีกแล้วตีขึ้นไปบนเหนือชั้นบรรยากาศ
ๆอืม
ทีนี้ตีขึ้นไปเหนือชั้นบรรยากาศปุ๊บนะครับ ไออนุภาคน้ำเนี่ย
อืม
จะไปควบแน่นกับไอน้ำที่มีอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว ในชั้นบรรยากาศเนี่ยจะมีไอน้ำลอยอยู่แล้วนะอาจารย์
อืม ครับ
จะมีไอน้ำอยู่ตรงนั้นเรียบร้อยแล้วเขาเรียก vapor ภาษาอังกฤษไอน้ำที่ลอยขึ้นไป
อืม ครับ
ระเหยขึ้นไป
อืม
อนุภาคน้ำเล็กๆเนี่ย จะไปควบแน่นกับไอน้ำนะครับไอน้ำควบแน่นกันควบแน่นกัน
อืม
รวมเป็นหนึ่งเดียวกันจากเวลาควบแน่นกันปุ๊บจะกลายเป็นหยดน้ำเล็กๆเล็กๆมากเลยหยดน้ำเล็ก
เล็กๆก่อน อืม
ทีนี้หยดน้ำเล็กๆเนี่ยเวลาเล็กๆๆๆๆทำให้เกิดเมฆเป็นกลุ่มเล็กๆขึ้นมาเวลาหยดน้ำเล็กๆมารวมตัวกันอีกทีหนึ่ง
อืม
แต่มันมีการรวมตัวกันหลายหลายจังหวะนะหนึ่ง
อ๋อครับ ครับ อืม
อนุภาคน้ำเล็กๆที่เกิดจากการแตกตัวของฟองอากาศ ในทะเลเนี่ย
ครับ
ไปควบแน่นไปรวมตัวกับฝุ่นที่พัดมาจากแผ่นดิน
ครับ
และถูกลมพัดขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ
ครับ
จากนั้นอนุภาคน้ำเล็กๆที่อยู่กับฝุ่นเนี่ยถูกพัดขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศจะไปรวมตัวกับไอน้ำอีกทีที่อยู่ที่นั่นเรียบร้อยแล้วอยู่บนชั้นบรรยากาศเรียบร้อยแล้ว
ไอ้น้ำอืม ครับ
รวมตัวกัน
อืม
นะครับไอน้ำกับอนุภาคเล็กๆรวมตัวกันทำให้เกิดเป็นหยดน้ำขนาดเล็ก
ครับ
ทีนี้หยดน้ำขนาดเล็กก็รวมตัวกันอีกทีนึง
อืม
หลายๆหยดน้ำหลายๆหยดเนี่ยรวมตัวกัน
ครับ
ทำให้เกิดเป็นกลุ่มเมฆ
เล็กๆก่อน
เล็กๆกลุ่มก้อนเล็กๆที่เราเห็นบนฟ้า
อาจารย์หยุดอยู่แค่นี้ก่อน
อาจารย์
กุรอานตรงปิ๊บเลยนะครับจากสิ่งที่ ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์
ครับ
ได้ค้นพบตรงนี้พี่น้องย้อนกลับมาดูที่อัลกุรอานอีกนิดหนึ่ง อัลลอฮ์บอกอย่างนี้นะครับว่าอัลลอฮุลลซียุรซิลุริยาห์ฟะตุซีรุซะฮาบัน อัลลอฮ์คือผู้ส่งลมลงมา ส่งลมลงมาก่อนนะครับเมื่อที่จะมากระทบกับพื้นทะเลพื้นน้ำมันก็จะเป็นไปปฏิกิริยาเหมือนอย่างที่อาจารย์ได้เล่าให้ฟัง
ครับ
หลังจากนั้นฟาตุซีรุซาฮาบันกลายขึ้นมาเป็นเมฆก้อนเล็กๆก่อน
ครับ
อยู่บนชั้นฟ้า
นี่แหละ
นี่คือข้อมูลที่อยู่ในอัลกุรอานนะครับ
เป๊ะเลยตรงนี้มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น
อ๋อ
ขั้นตอนนี้มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นอาจารย์ไปนั่งทะเลไปนั่งแล้วก็นอนพิงเก้าอี้อยู่เนาะแล้วก็นอนมองให้ตายก็มองไม่เห็นว่ามันเกิดขั้นตอนนี้อยู่เพราะมันเล็กมากอาจารย์
อัลลอฮฺอักบัร
เล็กมากๆเลยนะวิทยาศาสตร์ต้องใช้เครื่องมือในการสังเกตเห็นและคัมภีร์อัลกุรอานกล่าวไว้ตรงถ้าเรารู้ภาษาอาหรับนะ
อืม
ตูซีรูเนี่ยมันมาจากคำว่าอาซารอ
กระจายออก
อาซารอตูซีรูมันแปลว่าถ้าผมจะแปลนะลมได้ก่อให้เกิดเป็นเมฆขึ้นมา
อืมอืม
หรือ ลมได้เป็นสาเหตุทำให้เกิดเมฆขึ้นมา
อัลลอฮ์
หรือลมเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดเมฆขึ้นมา
อืม
ศัพท์ในภาษาอาหรับอาซารอเนี่ยถ้าเราไปดูกอมูสหรือพจนานุกรมภาษาอาหรับแปลได้ทั้งหมดเลยเป็นตัวกระตุ้นให้เกิด
อืม ครับ
เป็นตัวที่เป็นสาเหตุให้เกิด
อืม
นะครับหรือเป็นตัวก่อให้เป็นสาเหตุให้เกิดอีกทีหนึ่งทีนี้เป็นสาเหตุให้เกิดอะไรอ่ะให้เกิดเมฆในที่นี้
อืม ครับ
ฟะตูซีรุซะฮาบัน
อืม
ลมเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นไม่ใช่ลมเป็นเมฆเองนะอาจารย์นะ
ครับครับ
ถ้าเราไปอ่านกุรอานฉบับแปลภาษาไทยเนี่ยเราอาจจะคิดว่าให้ลมมันจะเป็นเมฆเองเหรอเปล่า
อืม
ลมเป็นตัวกระตุ้นหรือเป็นสาเหตุให้เกิดเมฆอีกทีหนึ่ง
อัลลอฮ์
ตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์ไปอ่านกุรอานฉบับแปลภาษาไทยเนี่ยเราจะอาจจะเข้าใจไหมแล้วมันได้รวมตัวกันเป็นเมฆมันก็คือลมให้ลมมันรวมตัวกันเป็นเมฆอย่างนั้นหรือ
อืม
ไม่ใช่ครับอาจารย์
ครับ แต่
ลมเป็นตัวกระตุ้น ทำให้เกิดเป็นเมฆขึ้นมา
ครับด้วยกับกรรมวิธีการที่นักวิทยาศาสตร์เขาได้อธิบายไปแล้วตรงนั้น
อธิบายไป ใช่
ตรงที่ผมประทับใจตรงนี้อาจารย์ตรงที่ว่า
ครับ
อาจารย์บอกว่ามองด้วยตาเปล่าไม่เห็น
อืม
พี่น้องสังเกตดูจุดนี้นะและมูฮัมหมัด อ่านก็ไม่ออกเขียนก็ไม่ได้ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือไม่มีกล้องจุลทรรศน์ไม่มีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ครับ
และบอกข้อมูลตามที่เป็นจริงที่กรมอุตุนิยมนักอุตุนิยมวิทยาเนี่ยไม่สามารถปฏิเสธความจริงตรงนี้ได้
อืม
พี่น้องเชื่อหรือยังว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ หลังจากนั้นอาจารย์ครับ
ครับ
ฟายับซุตูฮูฟิสซามาอิ นะครับ
ตรงนี้
ตรงนี้แหละและพระองค์ได้ทำให้มันแผ่กระจายออกไปตามท้องฟ้า
ครับ
ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เป็นยังไงอาจารย์
คือหลังจากที่ อนุภาคลอยขึ้นไปไปควบแน่นกับไอน้ำ
ครับ อืม
ทำให้เกิดน้ำหยดเล็กๆน้ำหยดเล็กๆหลายๆหยดมารวมตัวกัน
ครับ ครับ
ไปเป็นเมฆกลุ่มก้อนเล็กๆไอ้กลุ่มก้อนเล็กๆเนี่ยคืออายะนี่แหละอายะซูเราะห์อัรรูมซูเราะห์ที่30บทที่30อายะที่48เนี่ยนะครับกลุ่มก้อนเล็กๆนี่แหละจะกลายเป็นเมฆก้อนหนึ่งเล็กๆอายะนี้อัลลอฮ์บอกฟะตุฟะยะบซุตุฮูฟิสสมะอัลลอฮ์ได้ทำให้กลุ่มก้อนเล็กๆเนี่ยกระจายไปทั่วท้องฟ้าก่อน
กลุ่มก้อนเล็กๆก่อน ครับ อืม
เดี๋ยวมันจะมีอีกอายะหนึ่งนะครับท่านผู้รับชมรับฟังรายการมันจะมีอีกอายะหนึ่งที่อยู่ในซูเราะห์นูรซูเราะห์ที่24อายะที่
ครับ ครับ อืม
43ที่จะกล่าวเอาไว้ซึ่งอายะนี้ไม่ได้กล่าวเอาไว้
อืม
ซูเราะห์รูมซูเราะห์ที่30อายะที่
สี่
48เนี่ยไม่ได้กล่าวขั้นตอนนี้เอาไว้แต่อัลลอฮ์จะกล่าวขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งเอาไว้ขั้นตอนที่ว่าคือการรวมเมฆที่เป็นกลุ่มก้อนเล็กๆรวมให้เป็นก้อนใหญ่อีกทีหนึ่ง
อืม อืม อ๋อ
โดยที่ซูเราะห์รูมซูเราะห์ที่30อายะที่48ไม่ได้กล่าวขั้นตอนนี้เอาไว้แต่อัลลอฮ์มากล่าวอีกที่หนึ่งในซูเราะห์นูร ซึ่งเป็นซูเราะห์หรือบทที่24อายะที่43มากล่าวเอาไว้ตรงนี้แทน
ครับ อืม ครับ
ก็คือขั้นตอนการรวมเมฆก้อนเล็กๆเนี่ยให้กลายเป็นก้อนใหญ่อีกทีหนึ่ง
อัลลอฮฺอักบัร
สังเกตไหมอาจารย์เนี่ยซูเราะห์รูมซูเราะห์ที่30อายะที่48อัลลอฮ์บอกว่า
ครับ อืมไม่ได้กล่าวตรงนั้นอืม
อัลลอฮ์ให้ อัลลอฮ์กระจายเมฆออกไป
ครับ
บนท้องฟ้าเมฆที่อัลลอฮ์กระจายในท้องฟ้าในอายะนี้ซูเราะห์รูมซูเราะห์ที่30อายะที่48เนี่ยคือเมฆในที่นี้คือหยดน้ำเล็กๆที่รวมตัวกันและกลายเป็นเมฆกลุ่มก้อนเล็กๆนะ
ครับ
ไม่ใช่เมฆก้อนใหญ่ทีเดียวนะ
ครับ
เมื่อกลุ่มก้อนเล็กๆเล็กๆเล็กๆปุ๊บใช่ไหมหลังจากนั้นอัลลอฮ์บอกว่าไงต่อเท่าที่พระองค์ทรงประสงค์
อืม ครับ
และพระองค์ทรงทำให้มันเป็นกลุ่มก้อน
อืม
ตรงนี้รวมตัว อัลลอฮ์ได้ ทำให้ลมเนี่ยกลายเป็นเมฆ
อืม
ลมเป็นปัจจัยเป็นตัวกระตุ้นทำให้เป็นเมฆขึ้นมา
ครับ
แล้วอัลลอฮ์ก็เมฆในที่นี้ก็บอกแล้วนะเมฆแบบเล็กๆนะแล้วก็กระจายมันไป กระจายมันไปนะครับ หลังจากนั้น แล้วเจ้าจะเห็นฝนตกลงมาท่ามกลางมัน ตรงนี้
อืม
ก็คือ ถ้าเราเอาอายะอีกอายะหนึ่งมาขยาย
ครับเราเอามาขยายเลยดีกว่าอาจารย์เพื่อที่จะให้ต่อเนื่องพี่น้องฟังอยู่จะได้ไม่ขาดตอนนะครับ
นี่เดี๋ยวผมจะ เอาขยายเลยนะ ตรงนี้อัลลอฮ์บอกว่าในซูเราะห์นูรซูเราะห์ที่24อายะที่
ครับ
43อัลลอฮ์ถามคำถามเจ้าไม่เห็นดอกหรือว่าแท้จริงอัลลอฮ์ทรงให้เมฆลอย
ครับ
ทรงให้เมฆลอย นะครับและทรงประสาน
ก็คือ
ตัวกันแล้วทำให้เป็นกลุ่มก้อน นะครับเมฆในที่นี้คือเมฆที่เป็นกลุ่มก้อนเล็กๆลอยอยู่เรียบร้อยแล้ว
อ๋อจากอายะที่แล้วที่พูดไว้
ครับ
หมายถึงว่าจาก หยดน้ำเล็กๆ
ครับ
กลายเป็นเมฆก้อนเล็กๆกระจายทั่วท้องฟ้าหลังจากนั้น
อัลลอฮ์ทำให้เมฆก้อนเล็กๆพวกนี้รวมตัวกัน
อัลลอฮ์
นะครับเป็นกลุ่มก้อนใหญ่
ครับ
นะครับเป็นกลุ่มก้อนใหญ่แล้วก็อัลลอฮ์กล่าวต่อไปแล้วเจ้าจะเห็นฝนโปรยปลายลงมาจากกลุ่มเมฆนั้น
อืม
และพระองค์จะทรงให้มันตกลงมาจากฟากฟ้า มีขนาดเท่าภูเขา
อืม อืม
ไอ้ท่านพี่น้องอะไรตกลงมาจากฟ้ามีขนาดเท่าภูเขานี่มันหมายความว่าอย่างไรกันแน่
ครับ
คือตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วเมฆที่จะก่อกำเนิดฝนเนี่ยอาจารย์
ครับ
เขาเรียกว่าคูมูโคลิมบัสเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะ
อืม ครับ
คูมูโคลิมบัสก็คือเป็นเมฆที่จะก่อเกิดฝนเมฆชนิดนี้เนี่ยจะเกิดจากการที่เมฆเล็กๆๆๆๆที่กระจายกันอยู่
ครับ
ตามท้องฟ้าทั่วไปเนี่ยอัลลอฮ์จะให้ลมเนี่ยพัดเมฆก้อนเล็กๆพวกนี้
ครับ
มารวมตัวกันทีนี้เวลาเมฆก้อนเล็กๆพวกนี้รวมตัวกันมันจะไม่รวมตัวกันในแนวนอน
ครับ
มันจะรวมตัวกันในแนวตั้ง
ซ้อนขึ้นไป
ซ้อนไปเรื่อยๆเป็นสุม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 ไปเรื่อยๆ
ก็คือที่เราเห็นเมฆที่มาเป็นเมฆฝนครึ้มเนี่ยมันจะมาเป็นแบบอะไรนะเป็นภูเขาเลยดูแล้วเหมือนภูเขาใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่และไอ้ลักษณะที่เหมือนภูเขาเนี่ยเราดูจากข้างล่างไม่รู้นะถ้าดูจากข้างบนเนี่ยจะเห็นเป็นลักษณะภูเขาเลย
อืม ใช่
มันจะซ้อนกันก้อนเล็กๆเล็กๆเนี่ยจะรวมตัวกันแล้วมารวมตัวกันในแนวนอนแนวตั้งรวมตัวกันจนกระทั่งว่าสูงขึ้นสูงขึ้นเมื่อเมฆ
อืมอืม อืม
ที่ รวมตัวกันซ้อนกันสูงขึ้นส่วนที่สูงขึ้นเนี่ยจะขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศที่มีความเย็นกว่า
อืม
ยิ่งสูงยิ่งเย็น
ครับ
เมื่อส่วนที่สุมกันไปที่เป็นส่วนข้างบนเนี่ยที่เข้าไปขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศที่มีความเย็นกว่าเนี่ย
ครับ
จะถูกความเย็นตรงนั้นเนี่ย เขาเรียกกลั่นตัวเองให้เป็นหยดน้ำ
อืม อ๋อ
เป็นหยดน้ำนะ หยดน้ำตรงนั้นเนี่ย มันไม่เมฆเอางี้ว่าเมฆจะมีแรงดันอยู่ด้วย
ครับ
เมฆเนี่ยที่มันสุมตัวกันมันจะมีแรงดันของมัน
ครับ
ยังไม่ให้หยดน้ำนั้นตกลงมาก่อนมันจะดันกันไว้ก่อนแต่ว่าเมื่อหยดน้ำนั้นมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นที่มันกันตัวนะจากที่มันไป
อืม มันก็มีน้ำหนักแหละทีนี้
สุมกันสุมกันไปถึงข้างบนที่มีความเย็นกว่ามันจะกันตัวเป็นน้ำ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 เยอะไปหมดทีนี้เมฆรับน้ำหนักไม่ไหว
ครับ อ๋อ หนัก
หนักตกลงมาเป็นน้ำฝน
อัลลอฮฺอักบัร
ที่เราได้เห็นกัน
แปลว่า ไม่ได้ดลลงมาจากเมฆที่มันกระจายผิวๆนี่นั่นนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
แล้วผมสังเกตอยู่อย่างนี้นะผมเนี่ยนั่งเครื่องบินไปนะครับ
ครับ
ทางจังหวัดภาคใต้เนี่ยบ่อยมาก แล้วก็ไปในช่วงฝนนี่แหละก็มีนะครับอาจารย์จะสังเกตเห็นเนี่ยโอ้โหเมฆบางก้อนเนี่ยเป็นภูเขาสวยมากเลย
อืม
เป็นภูเขาที่ดูๆแล้วโอ้โหบางทีมันมีรูปร่างต่างๆนานาเนี่ยนะ
ครับ
อ๋อไอ้เมฆภูเขาแบบนี้เองเหรอที่ว่ามันจะก่อให้เป็นฝนลงมาเนี่ย
อ่า ใช่แม่ภูเขาอย่างนี้แหละตะกี้เดี๋ยวผมอ้างไปถึงซูเราะห์ซูเราะห์รูมซูเราะห์ที่ 30อายะห์ที่ 48ซูเราะห์เนี่ยโอเค
อัลลอฮฺอักบัร ครับ ครับ
step นะของซูเราะห์นี้
อืม
ก็คือ อัลลอฮ์ส่งลมมาผมทวนอีกทีนะครับอัลลอฮ์ส่งลมมาลมเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดเป็น
ครับ อืม
เขาเรียกว่าเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดเมฆ
ครับ
โดยขั้นตอนที่ผมอธิบายไปแล้วอนุภาคเล็กๆลอยไปจับตัวกับไอน้ำ
อืม
นะครับไอน้ำแล้วก็ เกิดการควบแน่นกันแล้วกลายเป็นหยดน้ำเล็กๆหยดน้ำเล็กๆรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนเมฆเล็กๆเล็กๆเล็กๆหลังจากนั้นตะกี้ผมอาจจะผิดพลาดอัลลอฮ์กระจายและอัลลอฮ์รวมกลุ่มเมฆไปอีกทีหนึ่ง
ครับ อืม
อัลลอฮ์ตอนแรกอัลลอฮ์กระจายกลุ่มเมฆไปก่อนบนท้องฟ้าแพร่กระจายไปบนท้องฟ้า
ครับ
เท่าที่อัลลอฮ์ทรงประสงค์นะครับและพระองค์ทรงทำให้
อืม
เป็นก้อนเขาเรียก
รวมเข้ามา
รวมกันเป็นก้อน
ครับ
วะยะจะอาลูฮูกิซาฟาใช่ไหมอาจารย์
ครับกิซาฟัน
กิซาฟันรวมตัวกันให้เป็นก้อนเมฆฟะตอรัลวัรกอ
แต่
และเจ้าก็จะเห็น ฝนตกลงมาจากในนั้น
ครับ
ยัครุจูมินคีลาลิฮี
ครับ
ก็สรุปแล้วซูเราะห์ รูมซูเราะห์ที่30อายะห์ที่48แล้วก็ซูเราะห์อันนูรซูเราะห์ที่24อายะห์ที่43เนี่ยได้บอกลักษณะเดียวกัน ก็คือเมฆเล็กๆมารวมตัวกัน
ครับ
แต่ว่าซูเราะห์อัรรูมเนี่ยไม่ได้บอกลักษณะเมฆว่าใหญ่เป็นภูเขา แต่ซูเราะห์นูรซูเราะห์ที่24อายะห์ที่43มาบอกลักษณะว่าเมฆจะมีลักษณะใหญ่เหมือนภูเขา
ครับ
ซึ่งอีกซูเราะห์เนี่ยซูเราะห์อัรรูมซูเราะห์ที่30เนี่ยไม่ได้บอกเอาไว้
แต่อย่างไรก็ตามแต่อายะห์กุรอานที่พูดเรื่องเดียวกันเนี่ยจะอธิบายซึ่งกันและกัน
จะแมทช์กัน ใช่ นี่แหละตรงนี้ที่ผมบอก
นะครับที่อธิบายซึ่งกันและกัน
นี่คือลักษณะเด่นของกุรอาน
สรุปแล้วก็คือเรื่องของฝนเนี่ยนะ ไอ้ขั้นตอนที่เมฆมารวมตัวกันเนี่ยอาจจะใช้ตาเห็นได้อาจารย์
ครับ
ใช้มองเมฆอย่างนี้เดี๋ยวก็ลอยมาคงจะมีลมข้างบนเนี่ยนะคงจะนะ
ครับ คงจะ
มีลมข้างบนแล้วก็มารวมกันแล้วมันก็เป็นเมฆตกลงมา
อาจจะสังเกตเห็นได้
แต่ที่อาจารย์ได้บอกในตอนต้นเลยเนี่ยนะครับตรงที่ว่า ขั้นตอนกำเนิดของมันทีแรกเลยอัลลอฮ์ส่งลงมาเนี่ยลงมาที่พื้นดินนี่นะ ใช่ไหมลงมาที่พื้นน้ำพื้นทะเลจนกระทั่งมาทำให้ทะเลเป็นคลื่น มาทำให้น้ำเป็นคลื่นแล้วมันก็ตีกันแล้วก็แตกเป็นฟองน้ำเล็กๆใช่ไหม
ครับ เล็ก
นี่ขั้นตอนเนี่ยแสดงว่าไอ้ขั้นตอนของการกำเนิดฝนที่กุรอานบอกเอาไว้ตรงนี้นะมันเกิดจากพื้นดินตรงนี้นะ
ๆครับ
เกิดจากพื้นดิน แล้วก็ขั้นตอนตรงนี้สายตาก็มองไม่เห็น
มองไม่เห็น
ต้องมีเครื่องที่จะมาพิสูจน์แล้วก็ตรวจสอบกันเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยตรงนี้อยากจะชี้ให้พี่น้องได้รับทราบนะครับว่าการขั้นตอนพิสูจน์ตรงนี้เนี่ยมันจะพิสูจน์กันได้ก็ต่อเมื่อมันมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยแล้วในยุคก่อนๆในสมัยท่านนบีนั้นแน่นอนอย่างยิ่งไม่มีทางเลยอาจารย์ครับ
ครับ
ที่จะพิสูจน์ในขั้นตอนตรงนี้แม้เวลาเราหมดลงพอดี
โอ้โหเดี๋ยว
เดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยคงจะได้นำเอาเรื่องนี้มาสรุปให้พี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อีกนิดนึงครับอีกนิดนึง
เพื่อที่จะให้เกิดความชัดเจนขึ้นนะครับเดี๋ยวครั้งนี้ก็คงจะยุติเพียงเท่านี้ก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์